สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะป้าบัวพามาอัปเดตนาดำค่ะ ที่จ้างรถเขามาดำนาให้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งดำเสร็จเมื่อวานนี้เองค่ะ วันนี้ป้าบัวมาพามาอัปเดตค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นกล้าก็จะสั้นๆเนาะสั้นๆ แล้วก็ดำห่างประมาณนี้ หนึ่งศอก หนึ่งศอกสามต้น ความห่างมาตรฐานค่ะ แล้วก็ต้นบางต้นก็ลอยบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะมาเก็บงานค่ะ เขาก็จ้างคนเก็บให้เรานะสี่คนตามหลังรถค่ะ แต่มันก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่เขาเก็บงานให้เราเดี๋ยว ป้าก็จะมาเก็บงานเพิ่มอีกเพราะว่าเขาเอาก้ามาไว้ให้เราเยอะเหมือนกัน ก็มาตามเก็บงาน ต้นที่มันลอยเราก็กดลงไปแล้วก็ไม่มีต้นกล้าเราก็เอากล้าที่เขาเอามาแถมให้เราเนาะมันก็ไม่ใช่แถมหรอกมันก็เป็นของเรานี่แหละเขาเพาะแล้วก็ดำไม่หมดเขาก็เอาทิ้งไว้ให้เรา เราก็จะมาดำเสริมค่ะ เสริมตรงที่ไม่มีข้าวนะคะนี่ค่ะ ตรงเนี้ยนะนะคะนะเป็นแถวแถวไป มันเป็นเพราะอะไรแล้วก็มาเสริมมาดำเสริมค่ะเนี่ยค่ะ เราก็เดินดูเนาะว่าตรงไหนมันว่างยังไงแล้วก็ดำเสริมดูแลไปค่ะ ช่วงนี้ไปถึงหนึ่งเดือนนี่ดูแลไป ดูแลน้ำเข้าน้ำออกอยู่งี้ละค่ะเนี่ยค่ะ น้ำเยอะเกินไปถ้าว่ามันเฟะก็เอาออก ถ้ามันน้อยมันแห้งก็เอาเข้า ประมาณนี้แหละค่ะทำนาถ้าใครดูแลเดดูแลดีค่ะ ก็จะได้ข้าวดี คนไหนไม่ดูแลดีไม่ใส่ใจก็ไม่ได้ข้าวหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าสมัยนี้มันหลายอย่างเหลือเกิน ทั้งหญ้าทั้งข้าวดีข้าวเด้งทั้งหอยเชอรี่ ที่นี่หอยเชอรี่เยอะค่ะ หอยเชอรี่เยอะถ้าฝนตกลงมานี่เต็มถ้าฝนไม่ตกนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่ของเขาเล็กก็ที่เป็นตัวเล็กๆอยู่ตามดินก็มีเยอะแยะไป ถ้าฝนตกลงมานี่เขาจะลอยกินต้นข้าวเราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขายังปรับสภาพไม่ได้เนาะเขายังเหี่ยวอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะเขียวชอุ่มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จากนานาหวานมาปรับเปลี่ยนเป็นนาดำกำจัดข้าวดีดค่ะ ข้าวดีดเยอะเหลือเกิน ปราบไม่ไหว ปราบไม่ไหวก็เลยต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นดำบ้าง แล้วก็เม็ดข้าวที่อยู่เนี่ยค่ะ ตามขี้เลนเนี่ยมันก็จะเน่าเนาะเน่า มันก็จะไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่แพร่ขยาย นี่ค่ะแต่ก็ลงทุนมากนิดนึงค่ะลงทุนมากกว่าละวัน นิดนึง ครึ่งนึงค่ะ ครึ่งนึงเลยละค่ะ ไปค่ะ ป้าจะพาอัปเดต ต้นข้าวที่มันลอยแล้วก็มาดูแล้วเราก็กดลงค่ะ ต้นข้าวที่มันลอย เราก็จะกดลงหรือว่าตรงไหนไม่มีต้นข้าวเราก็เอาก้ามาดำ เนี่ยป้าจะให้ดูนะคะ ที่มันลอยๆอย่างนั้นอ่ะเนี่ยเนี่ย เราก็มาตามเก็บค่ะมาตามเก็บ ตามเก็บเก็บรายละเอียดอีก เก็บรายละเอียดอีก นี่ไง ตรงนี้ว่างไม่มีต้นข้าวเลยเนี่ยค่ะเราก็มาเก็บ มาดำ ที่กล้าเขาเอามาให้เรานั่นแหละมาดำ แปลงนี้ดูแฟะๆยังไงก็ไม่รู้แฟะๆเนี่ยค่ะ หรือหอยมากินก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ หอยกินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยค่ะหอย หอยเชอรี่ เฟะเฟะ ขาดเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยตรงเนี้ย ดูไข่หอยเยอะเยอะเนี่ยค่ะ ไข่หอยเยอะมากๆ ค่ะ หอยเชอรี่กำจัดวงจรหอยเชอรี่ ค่ะ ก็มาเก็บงานอีก สักสองสามวัน นะคะ พามาอัปเดต ก็ถ้าว่า สักครึ่งเดือนข้าวมันงามอะไรเนี่ยป้าก็จะพามาอัปเดตอีกเนี่ยค่ะไม่มีต้นข้าวเลย ไม่มีต้นข้าวเลยค่ะเป็นแถว ค่ะ ป้าก็พามาอัปเดต ข้าวนาดำของป้าเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปป้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ